โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัว shokz openfit 2 นะครับ โดยอันนี้จะเป็นรีวิวแบบ ไม่ได้เน้นพวกองค์ประกอบอะไรนะครับ เน้นการใช้จริงมากกว่าที่ผมทดลองใช้จริงมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับกับตัวเอง แต่ก่อนผมก็ใช้เป็น in ear นะครับ เพิ่งมาลองใช้เป็นแบบopen air แบบนี้ครั้งแรกนะครับ โดยอย่างแรกที่เราจะได้มานั่นคือกล่องนะครับเปิดมาก็จะเป็นตัวหูฟังนะที่อยู่ข้างในห่อพลาสติกไว้นะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ ที่เป็นหัว Type C สองข้าง แล้วก็จะเป็นตัวหูฟังที่อยู่ในกล่องไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ย ไม่ได้รีวิวพวกแนวเสียงหรือว่า องค์ประกอบอื่นๆแบบอะไรเงี้ยผมไม่ได้พูดนะครับ ผมพูดถึงการใช้มากกว่า พวกไมค์พวกการฟังเพลงการใช้ในชีวิตประจำวันเลย แล้วก็ดีที่สุดผมแนะนำให้ทุกคนลองไปฟังเองนะที่ช็อปหรือว่าใครมีเพื่อนซื้อมาก็ลองยืมเพื่อนใช้ได้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเสียงเลยนะ ไม่ได้เล่นหูฟังนะครับ แล้วก็ไม่เคยใช้ตัว shokz เนี่ยยี่ห้อ shokz เนี่ยมาก่อนเลย ปกติใช้แต่ in-ear นะครับ ข้อดีนะครับอย่างแรกของเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่ามันใส่สบายมากนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนกำลังใส่หูฟังอยู่เลย มันรู้สึกว่ามันเบาสบายมากเลยนะครับ ดีมาก ต่อมาก็เป็นเรื่องเสียงนะครับ เสียงผมรู้สึกว่า มันทำได้ดีกว่าที่ผมคิดนะครับ ผมนึกว่าตัวการที่ส่งเสียงผ่านอากาศเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้ คุณภาพเสียงดีขนาดนั้น แต่ว่าผมว่าก็ดีมากในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าคงไม่สามารถเทียบกับพวก in-ear ได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของไมค์นะครับอันนี้ผมค่อนข้างที่จะเจาะลึกนิดนึงนะครับ ตัวไมค์เขาบอกว่าตัวนี้มีพวกเทคโนโลยีอะไร AI ช่วยตัดเสียงอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ลองไปทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ ก็อย่างแรกที่ผมจะลองก็คือลองในที่ที่มีคนเยอะนะ ลองในยิมของบางมดนะครับ ก็ลองไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับนี่คือเสียงของ shokz openfit 2 นะครับขณะ ที่กำลังพูดในยิมนะครับ ที่กำลังเปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะครับเดี๋ยวที่ไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ test one two ได้ยินผมไหมครับ
ก็เสียงในยิมก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ลองพิจารณากันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนของการสวมใส่ขณะออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าดีมาก นะครับ การไม่ว่าจะเป็นท่าเล่นต่างๆ bench press หรือว่า pull up หรือว่าเจ้าตัว อะไรก็ได้นะครับ ท่าไหนก็ได้ที่ผมลองใส่เล่นมาแล้วเนี่ย ถือว่าดีมากกระชับหูแล้วก็ไม่หลุดเลย แต่ว่ายิมนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วครับจริงๆ เพราะว่า เสียงรอบข้างเนี่ยมันดังมากนะครับ เสียงเพลงอื่น เสียงรอบข้างอื่นมันดังทำให้ผมเนี่ยมันกลบเสียงของหูฟังเนี่ยไปหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากจะเปิดเพลงดันแข่งกับเพลง เสียงรอบข้างอื่นนะครับ เพราะว่า กลัวว่าอาจจะเป็น hearing loss อะไรเงี้ยนะครับ ใช่ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการในส่วนของการสวมใส่ขณะวิ่งนะครับ ก็ขณะวิ่งเนี่ยผมเจอหนึ่งปัญหานะที่พบก็คือ เวลาวิ่งเนี่ยมันค่อนข้างคลุกคลักหูนะครับทำให้รู้สึกรำคาญ มาก <laughs> นะครับ สำหรับผมนะมันรำคาญมากเลยนะครับมันรู้สึกเหมือนว่ามันจะหลุด แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ได้หายไปแต่อย่างใดนะครับ เสียงเนี่ยมันเท่าเดิมเลย ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรมาถูๆหูอะครับ เนื่องจากเวลาเราวิ่งหัวเรามันจะสั่นใช่ไหมตัวมันจะโยก มันก็จะกระดิกกระดิกกระแทกหูนะครับสำหรับคนที่ทนได้ก็อาจจะไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ว่าสำหรับผมมันรู้สึกรำคาญนิดหน่อยกว่าจะปรับตัวได้ก็ ประมาณนึงเลยนะครับ ใช่ ประมาณนี้ ในส่วนของการวิ่ง แต่ว่าเรื่องเสียงนะครับ ก็ปกติดีเลย เราไม่ได้ยินเสียงเท้าตัวเองนะครับ เหมือนตอนใส่ in-ear นะครับ ถ้าใส่ in-ear เนี่ยเวลาวิ่งมันจะตึบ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 ใช่ไหม มันจะเป็นจังหวะเท้าเราได้ยินถึงหู แต่ว่าส่วนของเนี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ เหมือนเราได้ยินเสียงเพลงจากลำโพงมาอยู่ข้างหูเราเลย ซึ่งถือว่าดีมากนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการใส่ขับรถนะครับ กับรถจักรยานยนต์นะ แล้วก็รถเก๋ง ตัวส่วนของรถยนต์เนี่ยผมไม่พูดถึงเยอะ เพราะว่ามันเหมือนเราใส่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องปกตินะครับ เพราะว่าเสียงรอบข้างรถยนต์เรามีกระจกปิดเนาะ มันทำให้ไม่ได้ยินเสียงรบกวนอะไรมาก ก็ใส่ได้ปกติครับ ได้ยินเสียงปกติเลย แต่ว่าในส่วนของรถจักรยานยนต์เนี่ย อันนี้ผม ค่อนข้างที่จะลงลึกเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าซื้อมาเพราะว่าอยากได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ไม่อยากใส่พวก in-ear ขณะขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย เพราะว่ากลัวแบบว่าไม่ได้ยินเสียงแตรอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากการสงสัยก็พบว่า ได้ยินเสียง แบบว่าชัด นะครับ ตกใจมากนึกว่าเสียงรอบข้างเนี่ยจะไปกลบตัวเสียงเพลงหรือว่าเสียงอะไรที่เราฟังอยู่ แต่จริงๆแล้วก็คือได้ยินครบเลยนะครับ ยิ่งเป็นพวกพอดแคสต์ที่มีเสียงสูงเสียงกลางเนี่ยครับ ที่คนพูดอะไรเงี้ย เราจะได้ยินค่อนข้างชัดมากเลยนะครับ แบบว่าเสียงรอบข้างไม่ได้ทำให้เสียงที่พอดแคสต์ที่เราฟังเนี่ย หายไปอย่างใดนะครับ ส่วนของเรื่องไมค์กันดีกว่า โอเค อันนี้ผมทดสอบในการใส่หมวกกันน็อกนะครับผม แล้วก็ใส่ตัว shokz openfit 2 เนี่ยทับเข้าไป ใช่ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกปกติ ผมขับคลิกนะครับ Honda Click 125i นะครับ ปกติเสียงเครื่องไม่ได้ดังมาก ก็แนวเสียงก็ประมาณนี้ผมได้ลองอัดมาเป็นช่วงๆนะครับ ลองไปฟังกันเลย โอเค
สวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงจาก shokz openfit 2นะครับผม ตอนที่กำลังขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับฮัลโหลได้ยินผมไหมครับ สวัสดีครับ มีลมเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้แต่ไม่มีรถอื่นนะครับนี่คือรถผมคนเดียว สวัสดีครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเสียงไมค์ขณะขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ แล้วแต่ทุกคนที่จะพิจารณากันเลยว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็คุยกับอีกทางนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเสียงชัดขนาดไหน แต่ว่าก็น่าจะประมาณเสียงที่ผมได้อัดให้ทุกคนมาฟังดูนะครับ ใช่ ส่วนของข้อสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมอยากเตือนทุกคนนะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็คือ ไม่ควรจะเปิดเสียงให้มันดังสู้กับเสียงภายนอกนะครับ คุณต้องลองเปิดให้มัน ลองเปิดในที่เงียบแล้วก็โอเค อันนี้คือดังแล้วเราก็จำไว้นะครับว่าดังแล้ว ใช่ ถ้าสมมุติเราไปอยู่เสียงภายนอก แล้วเราเปิดเกินระดับที่เราคิดว่ามันดังแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เกิด hearing loss นะครับ หรือว่าตัว ประสาทหูนั้นเสื่อม เสื่อมชั่วคราวไม่ใช่ชั่วคราวนะครับ เสื่อมถาวรนะครับ ใช่ เราจะอาจจะได้ยินเสียงรอบข้างในเบาลงถาวรตลอดชีวิตนะครับหากเราเปิดดันแข่งกับเสียงรอบข้างมากๆโอเคอยากเตือนทุกคนไว้นะครับ ประมาณนี้ ทั้งหมดก็จะเป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาจากประสบการณ์การใช้ 1 อาทิตย์นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังพิจารณาจะซื้อเจ้าตัว shokz openfit 2 นี้อยู่ ราคาของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณ 6,690 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคา pre-order เนาะ ประมาณนี้ ก็ราคาถือว่าสูงเอาเรื่องเลยนะครับ สูงมาก 6,600 นี่ซื้อพวก AirPods Pro ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้พวกสเปคอื่นๆก็คลิปวิดีโอของคนอื่นอาจจะมีทำไปแล้วนะครับ พวก driver อะไรแนวเสียงมากมายอะไรเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับและนี่คือเสียงของ shokz openfit 2 ในสถานที่เงียบนะครับ โอเค Hello test 1 2 ได้ยินผมไหม สวัสดีครับ Hello test 1 2 สวัสดีครับ